งานมีวันที่เท่าไหร่คะ
งานมีก่อนวันที่9 3 วัน 9 กรกฎาคม 3 วันเท่านั้น
กี่เวทีคะพี่ตาคะ
หลายเวทีหลายเวทีเลย
หลายเวทีแล้วและแต่ละเวทีนี้มีอะไรบ้างที่ไม่ซ้ำกัน
นะอยากพวกเราไปกัน ก็จะมีลำโพงสองข้าง
ค่ะ
กระไดซ้ายขวาแล้วก็ไฟสปอตไลท์เต็มที่
โอ้ยอย่างนั้นคนก็ไม่อยากรู้หรอกค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวพี่ตา
เปิดงานนะ
สะดวกตัดริบบิ้นเลยไหมคะ
เร็วๆพี่เมื่อยเหงือกแล้วนะ
ค่ะรอแป๊บนะคะ
อ้าวเฮ้ย ลงมาไม่กี่ทำไมลงมาดิ
เอ้ยส้มไข่
บ้าเหรอเดี๋ยวลงมา
ฮะ
มันทำไมน่ะมันที่ของพี่ตาเขา นี่ส้มอยู่ได้ส้มจะอยู่ได้
เอาส้มอยู่ได้
แต่เดี๋ยวรอพี่ตามาก็เอาขึ้นเลยตั้งแต่ตัดเลยเนี่ย
คนนี้อยู่ได้นะ
ใครอ่ะเดี๋ยวพี่ตา
หม่ำดูพี่นะหม่ำดูพี่นะ ตูตะนะครับ
ป๊อปวรายุทธ
หม่ำนะพี่เอง
ใช่ไหม
ตา
หม่ำ
เฮ้ยอุ้ยขอโทษ
พี่เอง เอ๊ะแล้วให้พี่ไงเนี่ยพี่
เดี๋ยวตัดเลยเดี๋ยวผมยกให้ตัดเลย
ก็ตัด
สตาร์ทให้พี่ด้วยดิ
ถ้าหาก็เอานะพี่ถ้าไม่หาก็พี่ก็ค่อยๆตัดบทแต่พี่อย่าตัดแบบว่าให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันท้อแท้ไม่เอานะ
เอาเลยนะ
บางทีผมก็มีบางทีแต่ผมก็ไม่กล้าพูดกับพี่
ผมก็อายุเยอะแหละ
เดี๋ยวมา
อันนี้
ได้พี่ชอบไม่ยาวนี่ไม่ยาวนี่ไม่ยาว
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละได้บอกได้พี่
นี่เร็วนี่เร็วเลยถ้าหม่ำเล่นเงี้ยพี่เร็วเลย
เร็ว ได้ถ้าได้บอกได้ไม่ได้ไม่ไปตัดบทกันไม่เอาพี่
มีเสียงอื่นมีเสียง
ได้ พี่ปูมาให้เองนะ
ระวังระวังมันจะสั่นนะพี่
พี่ว่าอันนี้ไม่เอาดีกว่าพี่ อันนี้ไม่เอาดีกว่าพี่ตัดไปเลยดีกว่าเอาตัดเลยพี่
เอาพี่ตัดเลยนะพี่ตัดเลยนะ
อ่ะ
อ่ะ เดี๋ยว
ไปก่อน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 
พี่อย่าเล่นสิเป็นหน้าที่ผมสิ ไม่เอามันคนละทางกันพี่ไม่เอาอย่าเล่นเหมือนคุณจะหาที่ทำงานใหม่แล้วดูแท้เลย
หม่ำหยอกพี่
หยอกเล่นในใจนี่เสียงเต้นของหัวใจนี่
จังหวะเป็นไง
ปัญญา ไม่มีอะไรสนุกเท่ากับนินทาเจ้านายหรอก
จริงนะพี่ตัดจะได้เริ่มงานกันนะ
อ่า เดี๋ยวขอ